กลับมาพบกับฟางอีกแล้วนะคะ ในเกม Resident Evil ภาคหกนะคะทุกคน ก่อนที่ฟางจะมาเล่นภาคหกฟางยอมรับว่าฟางไปเล่น Resident Evil ภาคหนึ่งมาแล้ว แต่ฟางเล่นไม่ไหวอะทุกคนคือ มันค่อนข้างยากและวินเทจมากเลยทุกคนปริศนาก็เยอะฟางเดินหลงนะคะหาเป็นล้านรอบ แล้วเวลาตายทีเริ่มใหม่คือเริ่มไกลมาก ฟางก็เลยตัดใจทิ้งภาคหนึ่งมาเล่นภาคหกเลยแล้วกันปะเราไปเล่นเกมกันดีกว่าจ้า ไป น่าจะเป็น Resident Evil ที่ฟางคุ้นเคยนะ ไม่เอา Vintage Vintage แล้วนะ โอเค มา เราเริ่มกันที่ภาคหกเนี่ยแหละทุกคน อืม เหมือนเราอยู่กลางถนนที่ใดที่หนึ่งเลยอะ อ่า รอโหลดเกมกันก่อนนะคะทุกคน อันนี้เป็นไตเติ้ล อ่า ตื่นเต้นน่ะ ไม่เล่น Resident Evil มานานแล้ว กลับมาเล่นเล่นภาคหนึ่งนี้แบบเสียอารมณ์มากเลยอะ เลยยอมทิ้งมาเป็นภาคหกเลยดีกว่า ว้าว ภาคหกน่าจะมาเล้าใจพอๆกับพวกภาคสองภาค เอ๊ะภาคสามภาคสี่ภาคเจ็ดที่ฟางเล่นนะคะทุกคน มันน่าจะมีอารมณ์ตื่นเต้นตื่นเต้นมั่ง ภาคหนึ่งนี้ไม่ไหว อ้าเปิดมาก็ระเบิดเลยจ้า เปิดมาก็ระตึกเลย อ่า โอ้โห ยิงกันโอ้โหสนั่นหวั่นไหว เมื่อกี้เหมือนตัวเราโดนแรงระเบิดกระแทกไปสุดแรง อ่าขวาปืนได้แล้ว เอ้ย ใครวะเนี่ย เดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์ อือ เฮ้ เราต้องแบกผู้หญิงคนนี้ ไปก่อนแล้วค่ะทุกคน ผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นจิวหรือเปล่าวะ เรียกว่าเลนไทน์หรือเปล่า อ่าเข้ามาหลบด้านในกันก่อน อืม อ่ะ คริสเลสฟิล นะคะทุกคน ผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นคริสเลสฟิลผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นจิลวาเลนไทน์นะ อืม โอเค โอ้สะบักสะบอมทั้งคู่เลย จ้ะ
Come on. It's not over yet.
ไป เราต้องไปกันแล้ว ฟางจำชื่อตัวละครผิด ผู้ชายคนนี้ ชื่อว่ารีออน
Hang in there, Helena.
ไม่ใช่คริสเลสฟิลนะทุกคน อ้ายล่วง อือหือ
I'll only slow you down. Just go.
ฉันไปไม่ไหวแล้ว ปล่อยฉันไว้ที่นี่
You're not getting off that easy.
ไป เราต้อง ไปด้วยกัน
Come on.
มา ส่งมือมา อืม ดึง อ่า ไป เราต้องไปกัน โอเค
After all we've been through, it'd be a waste to give up now.
แข็งใจเอาไว้หน่อย เดี๋ยวก็ถึงแล้ว ไป เราต้องผลักประตูนี่ อืม เราต้องพาผู้หญิงนั่งพิงไปก่อนนะคะทุกคน เพราะเมื่องั้น เราเปิดประตูไม่ได้ อ่า เราได้ที่งัดประตูแล้ว ทิ่มเข้าไป อ่า งัด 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 อ่า ดึง อือ ทีนึง เออ ใกล้พังแล้ว ใกล้พังแล้ว อีกนิดนึง โอเค พังแล้ว ไป เออ ไปกัน อืม เอ๋ แสงไฟส่องสว่างมาแล้วค่ะทุกคน เป็นเหมือนเฮลิคอปเตอร์ยิงกระสุนอยู่ข้างนอกอะ แบบเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนอะ โหย นองเลือดเต็มปืนเล ย
Let's try this way.
ไป เราไปกันดีกว่า
We're almost through this.
อ่า อ่า คนนี้น่าจะเป็นทหารที่ตาย เราเก็บปืนเขาได้ไหม ไม่ได้จ้า ไป ไปกันต่อ อ่ะ มุดก่อน หมอบ อ่า ค่อยๆไป ค่อยๆไป อย่างนั้นแหละ แข็งใจเอาไว้ เธอต้องรอด
Let's take a break.
ไป ฮึบ อ่า นั่งรอฉันตรงนี้แป๊บนึง โอเค ขอสำรวจ
There's gotta be a first aid kit in here somewhere.
ก่อนนะ ว่าจะออกไปจากที่นี่ยังไง ถ้าเราพาผู้หญิงไปด้วยตอนระหว่างสำรวจอะเราจะสำรวจไม่ดีนะคะทุกคนไปะเราต้องเดินดูรอบๆก่อน อืม ไม่เดินเป็น Robot Man แล้วจ้ะ อ้า
Makes me sick seeing good soldiers die like this.
เอ๊ะ มีสมุนไพรอยู่ในรถ เติมเลือดให้ผู้หญิงคนนั้นได้หรือเปล่าวะ อ่ะ เก็บสมุนไพรก่อนจ้า
Leon, are you there?
รีออน คุณอยู่ที่ไหน
Hunnigan!
Good to hear you're okay. Where's Helena?
อื ม
She's not doing too good. She needs medical attention.
Do you have any herbs left?
A few, but I'm not sure they'll help.
Let's feel.
Okay, listen. Just follow my instructions.
อ่า อันนี้ก็คือยานะคะทุกคน โอเค โอเค อืม
Hold on, Helena.
เรียบร้อย รักษาปฐมพยาบาลผู้หญิงคนนี้ก่อนนะ โอเค อืม
วันนี้มีเจ้าหน้าที่ตายมากเกินไปแล้วนะ คุณคงไม่อยากเป็นหนึ่งในนั้น
ลีออน
อะไรอะ ตัวอะไรเนี่ย โห เดินเป็นซอมบี้เลย เฮ้ย มันเข้ามาแล้ว ยิง ยิง อ้ายอือโซ่เขา เออ ลีออนระวัง เออ นั่นแหละทีม ไอ้แทงเลย เออ อย่างนั้นแหละลีออน เออ เป็นไงล่ะบี้ปักหัว อ่ะ ตายสักทีสิ เฮ้ย
Can't let your guard down for a second.
จบสักทีนะ โอเค เราต้องรักษาตัวเองเหรอวะเนี่ย กระสุนเหมือนเหลือสองเม็ดนะ แล้วก็เลือดติดแดงแล้ว อ่ะเต็มฟู โอเค อืม มันบอกว่าให้กดบวกแล้วก็ อาร์ บี นะ โอเค ปะ
เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้าง
ฉันคิดว่าคงดีขึ้นแล้ว
อืม โอเค
ขอบคุณ
ลีออน คุณทำอะไรอยู่ คุณต้องรีบไปจากที่นั่น เดี๋ยวนี้
พวกเรากำลังไปที่ควอตทาวเวอร์
อะไรนะ ไม่ได้ มันอันตรายเกินไป
ที่นั่นมีเจ้าหน้าที่ บี เอส เอ เอ ที่รอดชีวิตอยู่ ผมทิ้งพวกเขาไปได้
ก็ได้ งั้นให้ฉันช่วย ฉันจะหาเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดให้
ขอบคุณฮันนิแกน
โอเค ไปที่ คอทาว
I've sent over the field guide to your P D A.
เวอร์นะ
You can always refer to that in a pinch.
อ่าก็คือหลังประตูนี้แน่เลย ไป คอทาวเวอร์นะทุกคน อ่ะ เราต้องค่อยๆไป เอ เออ มันล้ำมากเลยพระของเนี่ยโคตรล้ำเลย ไป ว้าย
What the hell?
แผ่นดินไหวอีกแล้วเหรอ
You got it.
อืม ค่อยๆแง้มดูนะ ว้าว ทำไมเมืองมันเละเทะแบบนี้เนี่ย เกิดอีหยังวะ
Hunnigan, can we make it to the tower this way?
โอ้โห
Yes, just keep moving in that direction.
ไฟไหม้ โอ้โห ไฟไหม้ซอมบี้ โอ้โห ซอมบี้ก็เยอะ รถก็ติด โอ้ มาทำอะไรกันกลางถนนวะเนี่ย เออ ยิงไปหัวกระจุย เออ กระจุย กระจุย ไป ซัด ซัด เออ จุย กระจุยจ้า อ่ะ ไป อ่ะ โอ้โห มีของเล่นเยอะเลยอ่ะ เออ ยิงไป ตึกตึกตึก ตาย โห ซอมบี้เต็มถนนเลยอ่ะทุกคน ไม่ทำเละเทะแบบนี้ เออ ไว้ ไม่ตายด้วยอ่ะ เอิดไปบ้า เออ ซัด เละเทะโคตร จุดแดงสองจุดมันคืออะไรวะ คงไม่ให้เราเก็บกระสุนปะว้ายระวังลีออน โอ้ยฟางยังไม่รู้เลยว่าจุดแดงสองจุดมันคืออะไรมันคือการฟาร์มของหรืออะไรวะ ไป เราต้องออกจากจุดนี้ให้รอดก่อนลีออน โอ้ยมันมาอีกตัวหนึ่งแล้วก็ยิงไป โอ้ย ไม่ได้ เดินยังดีที่ไม่เป็นโรบอทแมนนะ เออ เครื่องบินชนตึกกำลังตกมาทับเรา ว้าว วิ่งวิ่ง โอ้ยน้ำมันมันทะลักออกจากเครื่องบินแล้วระเบิด โอ้ยเถอะโยมวิ่งเลยสับแรงสับไปไป วิ่งไปเลียนโซโซ่เลียนวิ่งไป ไปไปเฮลิคอปเตอร์อีกลำหนึ่ง
Over here! Get in!
มาทางนี้เร็ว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 ไปไปดอดดอดดอดอ้าดอดเออเข้าเฮลิคอปเตอร์เลยเลียนดอดไปก็ ว้าว อ่า ไปเทปเทปต้องเทป อ่า ว้าว ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ได้ระทึกมาก จะเกาะขามาทำไมก็ไม่รู้ โอ้ อ้า เกิดอะไรขึ้นกับเฮลิคอปเตอร์อีกวะเนี่ย
อะไรเนี่ย
ขึ้นสูงแล้วไง
ว่าเอ้ย
เฮลิคอปเตอร์กำลังจะตกลีออนต้องบังคับเฮลิคอปเตอร์
ควบคุมมันไม่ได้ ไม่เอานะ
อ้า โอ้ยจะชนแล้วลีออนโอ้ยหมุนเป็นลูกข่างเลย ไป ใจเย็นลีออน
This thing isn't gonna hold up much longer.
ว้าวว้าวว้าวใจเย็นลีออน ได้ได้ยังได้ ซอมบี้นี่หว่า สักโอ้ยมือหนึ่งก็ต้องขับมือหนึ่งก็ต้องยิง โอ้ยตายสักทีสิวะ เออซอมบี้ เออยิง เออไปตกล่วง เฮเฮลิคอปเตอร์กำลังจะมองโลก เชี่ย หางหางไปแล้วรถไฟ กระแทกตก ว้าวมองโลกของจริงแล้วแหละตอนเนี้ยอ้า โอ้ย หยุดสักที อือหือ เออ อ้า ตก โอ้ยเจ็บที่โป่งเลย เอ้ยตกลงไปที่กองซอมบี้เลยเนี่ย อุ้ยกระจกจะแตกนะ ไม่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 หนี วิ่ง เอ้ย
You all right?
ไป
Yeah.
เราต้องไปที่ประตูนั่น อุ้ยเกือบแล้วไงเกือบชิบป่งลงไปหาฝูงซอมบี้แล้วไงเทป เออ ใส่คลิกไปค่ะทุกคน
Something doesn't feel right.
อืม ข้างล่างมันลดกองทัพนะคะทุกคน ไปะลงไปดูกันดีกว่า อืม ตายแล้วอะ ฮะ ใครนะ เอ้ยตัวอะไรอะ
มาเอาคืนเหรอ
มาเอาคืนเหรอ คำพูดของรีออนสั้นๆมาเอาคืนเหรอ ตัวอะไรอะ เมื่อกี้แค่เริ่มเรื่อง Resident Evil หก เปิดมาก็เดือดปุดๆแล้วทุกคน